คุณครับ ทางนี้ เตรียมตัวดีใจกันได้เลย
ดีใจเรื่องอะไรครับ
เพราะคุณมีโอกาสรับรถยนต์ Honda Civic 3 คัน ลุ้น Samsung Galaxy S7 Edge อีก 150 เครื่อง และลุ้น e-money รวมทั้งหมดกว่า 5,000 รางวัล แค่ใช้กรุงไทยพร้อมเพย์
แล้วถ้าไม่ได้รางวัลนะ
ก็ยังได้อยู่ดี เพราะกรุงไทยพร้อมเพย์ให้คุณทำธุรกิจค้าขายง่ายขึ้น สะดวกขึ้น
สองใบนะครับ ได้ครับ เดี๋ยวโอนเข้าเบอร์มือถือผมได้เลยนะครับ
เห็นไหมได้ละ 3,000
สั่งหนังหน่อยครับเฮีย
หนังแอคชั่นหรือเปล่า
เอาหนังสงครามสองเรื่องนะ แล้วก็หนัง โอ๊ย
ของขายดี
เธอมีของจะให้อ่ะ
อะไรอ่ะ
นี่กระเป๋า สวยไหม
สวยดิ
ร้านนี้เขาดังมากนะ
คุณก็มีกำลังใจมากขึ้น และเมื่อคุณขยันมากขึ้น
ได้ครับ โอนเข้าเบอร์ผมเลยครับ ครับผม
คุณก็จะมีเงินมากขึ้น จนได้มือถือด้วยตัวเอง และเมื่อคุณขยันมากขึ้นอีก
เอาอันนี้เลยเฮีย
ได้
เฮีย
อะไร
ลูกค้า
ลูกค้าทำไม
ลูกค้า
ลูกค้าทำไม
ลูกค้าโอนตังมาเยอะเลย
คุณก็จะมีเงินมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นอีก จนคุณมีรถได้ด้วยตัวเอง กรุงไทยพร้อมเพย์อยากให้คนไทยดีใจกับรางวัลชีวิตที่คุณสร้างเอง ผูกบัญชีฟรี ทั้งเบอร์มือถือและบัตรประชาชน ผ่าน 3 ช่องทางง่ายๆ ได้ภาษีคืนเร็วด้วยนะ สะดวก
ใจดีจัง
เหมาะกับทุกคนทุกอาชีพ กรุงไทยพร้อมเพย์ง่าย สบายใจ จากธนาคารกรุงไทย